มีเหตุการณ์มากมายที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ ที่ฟังดูน่าเหลือเชื่อ และแทบเป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความบังเอิญจากสิ่งเล็กๆ รอบตัวเรา รวมไปถึงเหตุการณ์ในชีวิตครั้งใหญ่ ที่ดูราวกับปาฏิหาริย์วันนี้hon hot จึงอยากพาทุกท่านไปชมเรื่องราวต่างๆ รอบโลก ที่คุณไม่มีวันได้พบเห็นมันง่าย ๆ อย่างแน่นอนค่ะ ชายวัย 96 ปี เข้าช่วยเหลือหญิงชราวัย 87 ปี จากการสำลักอาหาร ด้วยการใช้เทคนิคการรัดท้องเหนือสะดือใต้ลิ้นปี่ ซึ่งเขาไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นดรเฮนรี่ แฮมลิช แพทย์ชาวอเมริกันผู้คิดค้นเทคนิคดังกล่าวค่ะ หญิงสาวที่พบแมวของตัวเองหลังจาก 16 วัน ที่พายุทอร์นาโดเข้าพัดทำลายบ้านของเธอเสียหายค่ะ นักดำน้ำพบแหวนแต่งงานของใครบางคน รัดอยู่บนตัวปลากระบอก บริเวณนอกชายฝั่งเกาะนอร์ฟอล์กของออสเตรเลียค่ะ ปลาที่กระโดดมาถูกที่ถูกเวลาต่อหน้ากล้องถ่ายภาพ จะทำให้เกิดเป็นภาพถ่ายตลกๆภาพนี้ค่ะ นกที่ช่วยให้คนขับรถคันนี้ไม่โดนค่าปรับ 300 เหรียญหรือราว 10,000 บาทค่ะ ชาวประมงฟิลิปปินส์ได้เก็บหินก้อนหนึ่งเอาติดตัวมาด้วย เพื่อเป็นเครื่องรางนำโชค เขาเก็บมันไว้ใต้เตียงเป็นเวลา 10 ปี จนวันหนึ่งบ้านของเขาเกิดเพลิงไหม้ จากนั้นเขาก็พบว่าหินดังกล่าวเป็นไข่มุกที่ใหญ่ที่สุดที่เคยถูกค้นพบมา และมันมีมูลค่าถึง 3,000 ล้านบาทค่ะ รายการทีวีที่พูดถึงสถานที่พักพิงสัตว์ในท้องถิ่นของเขา และพวกเขาก็จับภาพมาที่อลิสแมวที่เขารับเลี้ยงมาเมื่อ 7 เดือนก่อนค่ะ ในปี 2013 แอนนาอิสบอเดีย ได้เห็นนักแสดงหญิงซาแมนธา ฟิลเทอร์แมน ในวิดีโอ YouTube หนึ่งที่มีหน้าตาเหมือนเธอมาก เธอส่งข้อความไปหาซาแมนธาและพบว่าทั้งคู่เกิดในเกาหลีใต้ในวันเดียวกัน และถูกรับเลี้ยงตอนอายุเท่ากัน ซึ่งหลังตรวจ DNA ก็พบว่าทั้งคู่เป็นฝาแฝดกันที่ถูกจับแยกกันตั้งแต่เกิดค่ะ นักแสดงชอน ออสตินโผล่มาแย่งซีนในภาพถ่ายของเขาในปี 1993 และอีกครั้งในอีก 26 ปีต่อมาที่ดิสนีย์แลนด์ค่ะ คู่รักที่เตรียมฉลองครบรอบคบกัน 4 ปี หญิงสาวบินไปที่เอดินเบิร์กเพื่อไปเซอร์ไพรส์ฝ่ายชาย และฝ่ายชายก็บินมาปารีสเพื่อเซอร์ไพรส์ฝ่ายหญิง และนั่นทำให้ทั้งคู่ไม่กล้าเซอร์ไพรส์กันอีกต่อไปค่ะ ภาพถ่ายของวาฬตัวเดิม บริเวณชายฝั่งเม็กซิโกในอีก 35 ปีต่อมาค่ะ ในปี 1935 กลุ่มชาวประมงจับฉลามเสือตัวหนึ่งมา และนำมันไปให้พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำในซิดนีย์จนกระทั่งมันคายแขนของมนุษย์ออกมา ผู้เชี่ยวชาญสรุปว่า ฉลามไม่ได้กัดมันขาด แต่มันถูกตัดออกด้วยใบมีด แขนดังกล่าวมีรอยสัก และนั่นนำไปสู่การสืบสวนคดีที่จับคนร้ายได้ในที่สุดค่ะ ชายที่รอดจากการถูกต้นไม้ล้มทับ จากการถูกฟ้าผ่าอย่างหวุดหวิดค่ะ แมวอาจมีชีวิตลึกลับที่เราไม่เคยรู้มาก่อนค่ะ พยาบาลสองคนทำงานอยู่ในโรงพยาบาลเดียวกันในฟลอริดา ทั้งคู่ทำงานอยู่ชั้นเดียวกัน และกะเดียวกันอยู่หลายเดือน จนกระทั่งพบว่าทั้งคู่เป็นพี่น้องกันที่พลัดพรากจากกันมานานถึง 40 ปี จากเกาหลีใต้ค่ะ ไม่ใช่เรื่องง่ายที่คุณจะถ่ายภาพฟ้าผ่าสายรุ้งได้ค่ะ ในปี 1981 กุมารแพทย์ชื่อ ดร.ชันนอน ได้ช่วยเหลือเด็กชายที่คลอดก่อนกำหนดเอาไว้ เขามีน้ำหนักแค่ 1,450 กรัม และมีโอกาสรอดเพียง 50% จนกระทั่ง 30 ปีต่อมา เขาเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ และติดอยู่ในรถที่กำลังเกิดเพลิงไหม้ จนถูกช่วยเหลือโดยทีมกู้ภัย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือคริสโทคี เด็กทารกที่เขาเคยช่วยชีวิตเอาไว้ค่ะ ผู้โชคดีทั้งสองคนนี้ พบกับคีอานูรีฟในช่วงเวลาที่แตกต่างกันถึง 3 ปี แต่คีอานูรีฟยังคงใส่เสื้อยืดตัวเดิมค่ะ อพาร์ตเมนต์ในเซี่ยงไฮ้แห่งนี้ พังล้มลงไปทั้งอาคาร โดยยังมีสภาพเกือบสมบูรณ์ค่ะ ช่างไม้ที่รถเข็นไฟฟ้าของเขาไปติดอยู่กระจังหน้ารถพ่วง และถูกขับลงไปบนทางหลวงโดยไม่ได้ตั้งใจ เป็นระยะทางหลายกิโลเมตร ด้วยความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เขารอดมาได้โดยไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆค่ะ